สวัสดีครับ สีมา พาเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำครับ นะครับปั๊ม ปั๊มสูบน้ำบาดาลสูบน้ำทั่วไปนะครับ อันนี้รุ่น ปั๊มรุ่นสามนิ้วครับ นี่ปั๊มปั๊มหนาดำครับรุ่นหนาดำครับสามนิ้วนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีล ในนี้มีซีลหนึ่งครับเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ มันเป็นเกลียวกลับนะครับ เป็นเกลียวกลับนะครับ ตัวนี้ ขันออกเป็นขันเข่านะครับ ขันเข่าเป็นขันออกก็เอิ้นเกลียวกลับครับเวลาขันระวังแน่ครับ เกิดขันผิดทางนี่ใบพัดแตกด้วยครับ เกลียวเกลียวกลับครับ ใส่กุญแจข้อมา กุญแจข้อมาก็ได้ครับหรือกุญแจ คาบไว้แต่ผมจะใส่ ใส่อ่า ที่ล็อกโซ่นะครับ ใส่ที่ล็อกโซ่นะครับ เป็นเกลียวกลับขานะครับ นะครับ นี่ครับใบพัดครับ เป็นเกลียวกลับนะครับหกใบพัดนะครับ นี่ครับซีลครับ เปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลปั๊ม สาเหตุที่ น้ำมันขึ้นยากนะครับสูบน้ำขึ้นยาก ซีลตัวนี้เสียนะครับซีลมันสึกแล้วครับ อ่าเฮ็ดให้ปั๊มนี่สูบน้ำขึ้นยากนะครับ ต้องเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ ครับ ไอ้หน้าดำนะครับ ตามนี้แหละครับ เป็นใครอยากรู้กะ ทักมาถามได้ครับ สวัสดีครับ